ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับพบกับผมนายช็อปในรายการ Dark Black แพคมาเล่าสำหรับวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องราวของหนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับเรื่องราวของปีศาจตนนี้จะเป็นอย่างไรเชิญไปชมกันได้เลยนะครับบาลัมเป็นปีศาจตนที่ห้าสิบเอ็ดในแดนนรกครองตำแหน่งเกรสคิงผู้ทรงพลังคุมแดนตะวันตกมีสี่สิบพยุหเสนาภายใต้บังคับบัญชาชื่อของบาลัมมาจากบาลาอัมซึ่งเป็นนักเวทในพระคัมภีร์ไบเบิลบาลัมจะปรากฏกายในร่างของปีศาจสามหัวซึ่งประกอบไปด้วยกระทิงคนและแกะมีตาเป็นไฟหางเป็นงูพิษถือเหยี่ยวในกำปั้นนั่งบนหลังหมีบางครั้งก็จะปรากฏในร่างของผู้ชายเปลือยกายที่อยู่บนหลังของหมีบาลัมเป็นปีศาจที่ให้คำตอบได้สมบูรณ์ที่สุดเกี่ยวกับอดีตปัจจุบันและอนาคตทำให้มนุษย์ตาบอดพร้อมกันนั้นก็มอบความเฉลียวฉลาดให้แทนที่บาลัมจะแข็งแกร่งที่สุดในช่วงต้นเดือนธันวาคมในวันที่สามถึงวันที่เจ็ดเอาล่ะครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของบาลัมหนึ่งในเจ็ดสิบสองปีศาจที่คอยรับใช้กษัตริย์โซโลมอนนะครับหากท่านใดชมคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมช่วยกดไลค์กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคราวหน้าผมจะมาพูดถึงเรื่องอะไรมาคอยติดตามชมกันแต่สำหรับวันนี้สำหรับคลิปนี้ผมคงต้องขอลากันไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับตอนนี้สวัสดีครับ